อันนี้เราก็เอิ้นมาลายใหญ่อยากสไตล์
ของแท้
<laughs> นี่แหละ นี่แหละความหมายของคำว่ามาลายใหญ่อยาก
กลับสู่ กลับสู่วิถีเดิมนะเพราะว่าเราไปแบบ
อืม เข้าไปคักแล้ว
อืม ไปเบิดแล้ว
แม่นเข้าไปเบิดคักแล้ว
ทะเลทะเล
บ่แม่นว่าบ่แม่นเรื่องบ่ดีดอกครับที่เฮาแบบไปหาสิ่งใหม่ๆไปเจอสิ่งใหม่ๆจังซี่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือการที่เฮาออกไปเรียนรู้นะครับผมแล้วก็ตระหนักว่าไอ้เหี้ยวิถีชีวิตที่เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้มันโคตรมันโคตรดีอยู่แล้วอะ
อืม
เออมันโคตรดีอยู่แล้วก็เลย
ก็เลยสิล่ม
เออก็เลยสิล่ม <laughs> ก็เลยอยากหวนคืนสู่แบบวิถีชีวิตแบบเก่าๆนะครับผมที่เฮาเคยเฮ็ดมาตั้งแต่แรกๆนะครับแต่ก็สำหรับคนที่บ่ได้มาบ่ได้หยังหลายๆคนก็ติดงานนะครับผมติดงานติดนั่นติดนี่นะฮะก็เลยบ่ได้มาอืม
ยังเคยว่าไว้อะ
<laughs> ยังเคยว่าไว้นะครับมีหลายๆคนนะครับคอมเมนต์กันว่าเฮ้ยอ้ายไปแบบเก่าซะไปแบบเก่าซะเริ่มออกเริ่มออกเข้าอย่างก็ออกทะเลเริ่มออกอันออกนอกโลกไปแล้ว
อ๋อเขาเรียกติด
เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
ติดหี
เออเริ่มไปทางอื่นแล้วนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันคือการที่แม่นที่บอกว่าเรื่องจังซี่มันก็แม่นครับมันคือการที่เฮาลองออกไปเบิ่งลองไปศึกษาเบิ่งนะครับผมบ่แม่นว่าสิ่งที่สิ่งทางพุ่นมันบ่ดีแต่ว่าเฮาแค่ไปให้เห็น
อืม
นะครับผมแล้วก็กลับมาตอบคำถามเจ้าของว่าเฮ้ยอยู่บ้านเฮามันก็ดีอยู่แล้ว
อืม
เออบ้านเฮามันบ่ได้มีหยังดอกนะครับผมมันมีคำนึงครับผมที่ผมมักที่สุดเลยนะครับผมก็คือคำว่าบ้านเฮามันกะส่ำนี่ล่ะบ้านเฮาอาจสิบ่ได้มีเงินแสนบ่ได้มีเงินล้านนะครับผมบ้านเฮาอาจสิบ่ได้สวยหรูแล้วก็เป็นทุนนิยมของสังคมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้คำว่าส่ำนี่แหละครับผมมันก็โคตรเพียงพอเลยนะครับผมกับความสุขที่เฮาได้รับนะครับ
มีความสุขที่อยู่
แม่น
มันอยู่อยู่นี่อยู่แล้วความสุข
แม่นแต่ว่าก็ความสุขแต่ละคนบ่คือกันครับผู้ใดเออมีอยากถือไม้บูมมา <laughs> นี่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 
อาชีพเก่า
ถือไม้บูมมาอาชีพเก่า <laughs> นะครับผมแต่ว่าความสุขมันก็ประกอบด้วยหลายๆอย่างครับผมบางที่วิถีชีวิตแบบเนี้ยมันก็คงสิบ่มีความหมายเลยหากเฮาขาดมิตรภาพที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่บอกกันอยู่ตลอดนะครับว่าบ่มีหมู่แม่งก็บ่ม่วนอะ
ไปไสก็อย่าถิ่มกัน
แม่นไปไสก็อย่าถิ่มกันครับผม
พวกผมย้ำกันตลอดเลยว่าอย่าทะเลาะกัน
อืม อย่าผิดกันเด้อสัว
อย่าผิดกันมีหยังบอกกันเลย
เออมีหยังบอกกันเลยนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับ อี พี นี้อาจสิบ่ได้เป็นรูปแบบวิถีชีวิตแบบจริงจังนะครับผมแต่ว่าก็ขอเป็นคนหนึ่งนะครับผมที่อยากจะบอกความรู้สึกนี้นะครับผมผมบอกได้เลยว่ามิตรภาพที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็คือมิตรภาพที่เฮาอยู่แล้วแม่งโคตรมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเจอมิตรภาพพวกนี้นะครับจงเก็บไว้ครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเฮาสิมีความสุขได้นะครับผมมันประกอบไปด้วยหลายอย่างครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าว่าหยังเพี้ยน
หีครับ อืม สวัสดีครับ หรือบองครับ
<laughs>